ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็นี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอหนองบุญมากนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 9 ไร่นะครับ ขุดทำโคกหนองนานะครับ ในเนื้อที่ 9 ไร่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับนะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมีหน้ากว้างเพียงแค่ 40 เมตรนะครับ แต่มีความยาวประมาณ 300 กว่าเมตรนะครับ ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่มีที่หน้าแคบนะครับ แล้วก็ยาวนะครับ ก็อาจจะดูแปลงนี้ไว้เป็นที่เอาไว้เป็นที่ศึกษานะครับว่า ถ้าที่หน้าแคบนะครับจะจัดทรงยังไงดีนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับ เขาจะทำเป็นโคกหนองนาสไตล์นะครับ สไตล์แบบว่า ให้คนมาเที่ยวดูงานได้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ หรืออยากจะมาศึกษาดูหน้างานแปลงนี้นะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ว่าก่อนทำยันเสร็จงานเนี่ย เรามีขั้นตอนยังไงกันบ้างนะครับ วันแรกนะครับที่เราเข้ามาทำหน้างานแปลงนี้นะครับ เราก็มาทำการวัดร่องน้ำนะครับ เพื่อที่จะ โรยเส้นนะครับ ให้คนขับนะครับ รู้ว่า ตรงนี้จะต้องเป็นร่องน้ำเป็นขอบร่องน้ำนะครับ ตรงไหนที่จะต้องเป็นบ่อนะครับ เพราะว่าการที่เราจะ เอาตำแหน่งบ่อไปไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ มันจะต้องมีการ mark ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับ เวลาทำแบบมานะครับ ไม่ได้คิดถึงเรื่องขององศา slope นะครับ อย่างเช่นเราทำคันล้อม 3 เมตรนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็เวลาเราตีสเกลเราก็ตีสเกลว่าลบไป 3 เมตร 3 เมตร ตรงนี้คือคันล้อม จริงๆ แล้วมันไม่ใช่นะครับ คันล้อม 3 เมตรนะครับ แต่ว่า slope ซ้ายขวาเบ็ดเสร็จแล้วฐานไป 5 เมตร ฐานมันไป 5 เมตร แล้วต้องบวกชานอีก 1 เมตร แล้วถึงจะตักร่องเป็น 6 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันจะกินพื้นที่ไปแล้ว 6 เมตร ถึงจะเป็นตัวร่องน้ำ บางท่านไม่ได้คิดตรงนี้นะครับ คิดแค่ว่าทำคันล้อม 3 เมตร แล้วก็หักไป 3 เมตร เวลาตีสเกลลงกระดาษนะครับ เพราะฉะนั้น ของจริงกับในกระดาษมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างพื้นที่แปลงนี้นะครับ ตอนแรกนะครับที่ทางเจ้าของที่ออกแบบมานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแบบให้ดูนะครับ แบบแรกนะครับ ที่ทางเจ้าของที่ออกแบบมานะครับ ก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นที่หน้าแคบแค่ 40 เมตรนะครับ แต่ว่าแบบแรกที่ส่งมาเนี่ย มันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ผมก็เลยให้เขาปรับแบบใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับมาใหม่นะครับ ก็ยังคง เกือบได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเป็นบางจุดนะครับที่ยัง ไม่ได้เท่าที่ต้องการนะครับ ก็จะต้องมีการปรับกันใหม่นะครับ ปรับจนแบบเนี้ยนะครับ คือแบบที่ทำได้นะครับ เพราะว่า มันจะต้องมีองศา slope นะครับ ก็พอเรามาวัดร่องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ วัดร่องน้ำแล้วก็วัดบ่อนะครับ เพื่อให้คนขับตักบ่อลูกหน้าเนี่ยนะครับ บ่อลูกหน้าเนี่ยจะมีขนาดประมาณครึ่งงานนะครับ ความลึกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะครับ ส่วนบ่อลูกที่2นะครับก็มีขนาดประมาณ 1 งานนะครับ ส่วนความลึกก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เราก็จะตักร่องน้ำก่อนนะครับ เมื่อเราตักร่องน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะมาตักบ่อนะครับ เราขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อ2ลูกนี้นะครับ แล้วก็ดินที่ได้นะครับ เราเอาขึ้นมาถมนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถมหมดเลย นะครับ จริงๆตอนแรกแบบตรงนี้จะต้องมีร่องน้ำ นะครับ แต่ว่าพอทำเข้าจริงๆแล้วนะครับ เขามาดูแล้วเขามองว่ามันเหลือพื้นที่น้อยนะครับ แล้วก็อยากจะได้เป็นลานจอดรถนะครับ เพราะว่าต่อไปจะได้ให้คนมาศึกษาดูงานนะครับ เพราะว่าแถวนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีใครทำนะครับ เจ้าของที่บอกมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำตรงนี้ก็แถวๆนี้ก็จะเป็นอันดับเจ้าแรกๆนะครับ ที่ทำในตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ บ่อลูกนี้อย่างที่คลิปที่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลานะครับ ศาลากลางน้ำ นะครับ เราขุดบ่อนะครับ ทั้งหมดนะครับ ดินที่ได้ก็มาถมตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้นะครับ เราก็ถมไปนะครับ เพราะว่าเขาจะทำเป็นที่จอดรถนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถ นะครับ เดี๋ยวจะมีรถเข้าออก ในที่แปลงนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีถมทำเป็น เนื่องจากว่าทางเจ้าของที่เขาเป็นคน ศึกษาในเรื่องของธรรมะนะครับ ก็จะทำเป็นศาลานะครับ ทำเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาเที่ยวชมแปลงนี้นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกับทางเจ้าของที่ได้นะครับ สายธรรมะนะครับ ก็จะทำเป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ทางด้านนั้น นะครับ เมื่อเราขุดบ่อลูกหน้านะครับ แล้วก็ทำร่องน้ำด้านหน้าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทำการวัดบ่อด้านท้ายนะครับ ซึ่งบ่อด้านท้ายเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ ประมาณ2งานนะครับ 2-3 งาน ซึ่งก็จะมีความลึกอยู่ที่ระดับประมาณ 8 เมตรนะครับ ซึ่งบ่อลูกนี้ พอมันลึกแล้วนะครับ มันได้เจอน้ำนะครับ ซึ่งเป็นน้ำทางอย่างที่เขาลงไปชิมมาแล้วนะครับ เป็นน้ำจืดนะครับ ไม่ใช่น้ำเค็มนะครับ แล้วก็ใสมากนะครับ ใสเหมือนน้ำทะเลเลยนะครับ เราขุดบ่อลูกนี้นะครับ ให้มีความลึก 8 เมตร แล้วก็ขนาดประมาณ 2-3 งานนะครับ โดยดินที่ได้นะครับ ก็ขึ้นไปทำโคกเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็ทำถนนนะครับ เป็นถนนรอบพื้นที่ เพื่อที่จะได้มีทางให้รถเข้าออกนะครับ แล้วก็เอามาทำถมที่ที่จะทำเป็นศาลาปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับ ให้ทางเจ้าของที่นะครับ ประมาณ 2 งานนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ อาจจะตั้งข้อสงสัยนะครับ ในเรื่องของขนาดบ่อนะครับ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าบ่อลูกนี้มีขนาด 1 งาน 2 งาน 3 งานนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่บ่อรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นบ่อรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เราก็แค่วัดหน้ากว้างคูณยาวนะครับ ดึงตลับเมตร 4 ด้านนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ บ่อขนาดเท่านี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นบ่อรูปทรงแบบฟรีฟอร์มพวกนี้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็นโค้งนะครับ มันหยักไปหยักมา มันคำนวณยากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า แบบที่ลูกค้าส่งมาแต่ละท่านนะครับ เวลาเราเอามาทำจริงๆนะครับ เราจะต้องมาตีขนาดนะครับ ใส่ในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะวัดดึงขนาดออกมานะครับ ว่าถ้าขนาด 1 งาน 2 งานเนี่ย มันจะมีความกว้างความยาวของแต่ละจุดละจุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอามาตีลายในกระดาษนะครับ ตีลายในกระดาษลงสเกลนะครับ แล้วก็มาลงในพื้นที่จริงอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะมีขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เวลาเราทำออกมาก็จะได้ขนาดเท่านั้นนะครับ เป๊ะเลยนะครับ น้ำใสมากนะครับบ่อลูกท้ายนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำที่ขึ้นมานะครับจากพื้นดินนะครับ แล้วก็ไม่มีความเค็มนะครับส่วนทางด้านท้ายนะครับก็จะเป็นโคกนะครับสำหรับปลูกป่านะครับของทางเจ้าของที่นะครับในอนาคตนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกป่านะครับตรงนี้เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับแล้วก็จะมีเป็นล็อกนานะครับเดี๋ยวผมพาดูล็อกนานะครับ ตรงนี้จะเป็นคันนานะครับกว้างประมาณ 2-3 เมตรนะครับก็จะเป็นคันกั้นระหว่างบ่อลูกนี้นะครับกับ ล็อกนาล็อกนี้นะครับโดยล็อกนาเนี่ยนะครับเราจะมีทั้งหมด2ล็อกนะครับเป็นพื้นที่ทำนานะครับรวมๆแล้วพื้นที่ทำนาก็จะอยู่ที่ประมาณ3ไร่นะครับโดยประมาณ นะครับ ก็ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุม slope นะครับให้รถไถลงไปไถที่ได้นะครับไถที่นะครับพรวนดินนะครับ ทางด้านนี้นะครับล็อกนาทางด้านหน้านะครับก็มีทาง slope ลงเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับจุดตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ทำเป็นที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับสำหรับเจ้าของที่นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยู่แถวนี้นะครับก็เข้ามาเที่ยวชมพื้นที่แปลงนี้ได้นะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับจะเริ่มมีสิ่งก่อสร้างลงเริ่มปลูกต้นไม้นะครับสำหรับท่านใดก็เข้ามาเที่ยวชมดูได้นะครับทางเจ้าของที่เขายินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่เข้ามาเที่ยวดู นะครับก็เดี๋ยวผมจะลง location นะครับไว้ในความคิดเห็นนะครับใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็เข้าไปคลิกดูได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากเข้ามาดูหน้างานแปลงนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับเราจะไปทำงานที่ไหนกันต่อนะครับคลิปหน้าจะเป็นพื้นที่แบบไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.